พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ ที่ เหนือเขื่อนกิวลม วันนี้ฝนตก อย่างต่อเนื่อง ทำให้น้ำฝน ที่ตกลงมาไหลจากที่สูงลงสู่บริเวณ พุทธสถานวัดโป่งชัย ทำให้เกิดน้ำหลากไหลลงมาบริเวณนี้ ด้านนี้เป็นด้าน เสาหินอโศก ฝนตกลงมาต่อเนื่องครับน้ำบริเวณนี้ เจิ่งนอง ท่วมขังแล้ว น้ำกำลังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะเพราะฝนตกสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ บริเวณนี้น้ำเจิ่งนองหมดเลยครับ ซึ่งน้ำนี้ไม่ได้มาจากในแม่น้ำเนาะ แม่น้ำ น้ำนี้จะเป็นน้ำที่ ไหลออกมาจากที่สูงเพื่อจะไหลลงไปสู่แม่น้ำอยู่ด้านด้านหลังนู้นครับ บริเวณนี้ท่วมมาแล้ว แต่ถ้าน้ำในแม่น้ำขึ้นมา ก็จะดันสูงขึ้นทำให้ตรงนี้ท่วมสูงขึ้น แต่ตอนนี้ตอนนี้ขณะนี้น้ำในแม่น้ำยังไม่สูง ด้านนี้ก็จะไหล ลงไปสู่แม่น้ำก่อน น้ำจะไหลลงมาจากทางนู้นครับ ลงมาอย่างแม่น้ำด้านนี้ แม่น้ำอยู่ด้านนี้ น้ำในแม่น้ำก็กำลังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆเนื่องจาก ไหลมาจากอำเภอวังเหนือนู่นมาไกลนะ เรือน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสูงได้ระดับกันก็จะ เอ่อล้นขึ้นมา ท่วมบริเวณวัดได้เช่นกัน นี่ก็ยังเหลือพื้นที่ ยัง ไม่ล้นตลิ่งประมาณอีกสักห้าสิบเซนน่าจะได้ ฝนยังตกมาต่อเนื่องอยู่นะน้ำก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่กระถึงขั้นกับไหลแรงมากเพราะฝนตกในปริมาณที่ ไม่มากเนาะ ตกตลอดต่อเนื่องแต่ไม่เยอะ ไม่ไม่เทลงมาอยู่แรงรุนแรง น้ำก็จะค่อยๆเอ่อขึ้นมา แล้วก็ไหลผ่านลงไปครับประมาณนี้ น้องแมวเหมียวระวังฝนนะลูก บุญทอง ระวังฝนนะลูกนะ แมวเหมียวส้มลิ้มหลับเลยเหรอลูก หลับเลยลูก <laughs> เย็นสบายเนาะอากาศดีเนาะฝนตก แมวเหมียวก็หลับกันสบายครับ ในวันที่ฝนตก ออกไปไหนไม่ได้นอนหลับกันเลย <laughs> นอนหลับกันแต่ละเหมียวแต่ละเหมียว ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอ อำนวยพร ให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ มีความรักความห่วงใย น้องน้องเหมียวน้องน้องไก่ในวัดโป่งชัย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำคำสู่ให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอแล้วทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ